Hello kids! Back to meet again with Teacher Ploy Sai. Today is Tuesday 20 July. สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน กลับมาพบกับคุณครูพลอยใสเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนบทที่ 1 ทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้เด็กๆเคยได้เรียนไปแล้วและไม่ยาก เนื่องจากวันนี้เราจะจบบทที่ 1 แล้ว เดี๋ยวเรามาทบทวนและไปลุยทำแบบฝึกหัดบทที่ 1 กันเลยค่ะ Let's go! Ta-da!
Review Unit 1 ทบทวนบทที่ 1
Unit 1 Introduce yourself ก็คือบทเรียนแรกที่เราจะมาทบทวนก็คือการแนะนำตัวเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าการแนะนำตนเองมีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ Go go go!
สำหรับการแนะนำตัวเอง เราจะเริ่มที่การทักทายก่อน คือใช้คำว่า hello หลังจากนั้นจะต่อด้วย I am และตามด้วยชื่อของตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะเด็กๆ Hello, I am Tommy. Hello, I am Jenny. Hello, I am Bobby. Hello, I am Jimmy.
And lesson 2, we will review about greeting and classroom language. เดี๋ยวบทเรียนที่ 2 นะคะที่เราจะมาทบทวน คือเกี่ยวกับการทักทาย แล้วก็คำที่เราใช้ในห้องเรียน มีคำว่าอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย ไปกันค่ะ
Greeting and classroom language. The first word is hello. The meaning of hello is สวัสดี Please spell together. H E L L O. Hello. Say again. H E L L O. Hello. แปลว่า สวัสดี Number two, the word is listen. The meaning of listen is ฟัง Please spell together. L I S T E N. Again. L I S T E N. Listen แปลว่า ฟัง Number three, the word is look. The meaning of look is มอง L O O K. Again, please. L O O K. Look แปลว่า มอง
Number four, the word is read. The meaning of read is อ่าน Please spell together. R E A D read แปลว่า อ่าน
Number five,
The word is stand up. The meaning of stand up is ยืนขึ้น Please spell together. S T A N D stand U P up stand up แปลว่า ยืนขึ้น
The word number six is sit down. The meaning of sit down is นั่งลง Spell together. S I T sit D O W N down. Sit down แปลว่า นั่งลง The next word is open your book. The meaning of open your book is เปิดหนังสือ Please spell together. O P E N open Y O U R your B O O K book. Open your book แปลว่า เปิดหนังสือ Number 8. The word is close your book. The meaning of close your book is ปิดหนังสือ Please spell together. C L O S E close. Y O U R your B O O K book. Close your book แปลว่า ปิดหนังสือ And the last word is be quiet. The meaning of be quiet is เงียบ Please spell together. B E B Q U I T E quiet. Be quiet แปลว่า เงียบ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ คำที่หนึ่ง Hello คำที่สอง Listen คำที่สาม Look คำที่สี่ Read คำที่ห้า Stand up คำที่หก Sit down คำที่เจ็ด Open your book คำที่แปด Close your book คำที่เก้า Be quiet.
And the last lesson that we review today is alphabet ก็คือการทบทวนเกี่ยวกับตัวอักษร A ถึง Z นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่านักเรียนจะจำได้ไหมนะว่า A ถึง Z เขียนยังไง และออกเสียงว่าอย่างไรค่ะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ Go!
A A B B C K D D E E F F G G H H I E J J K K L L M M N N O R P P Q Q R R S S T T U R V V W W X Z Y Y Z Z การบ้านวันนี้ Homework for today. Open your exercise book on page 9, 10, 11 and 12 ให้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดในหน้าที่ 9 10 11 และ 12 นะคะ เริ่มต้นในหน้าที่ 9 ให้นักเรียนลากเส้นปะตามตัวอักษรนะคะ และในหน้าที่ 10 Read and match ก็คือให้นักเรียนดูรูปภาพ แล้วก็ลากเส้น ให้จับคู่รูปภาพและคำศัพท์ให้ตรงกัน โดยดูจากใน unit ของ Classroom Language นะคะ ในหน้าที่ 11 นะคะ Exercise ที่ 11 Write the letters ก็คือให้นักเรียนเขียนตัวอักษรพิมพ์เล็กที่หายไปจนครบค่ะ ส่วน Exercise ที่ 12 ในหน้า 11 นะคะ Join the dot ให้นักเรียนลากเส้นเรียงตามตัวอักษร A ถึง Z นะคะ สามารถระบายสีให้สวยงามได้แล้วดูนะคะว่ารูปที่เด็กๆลากได้คือรูปสัตว์ตัวไหนเอ่ย และในหน้าสุดท้ายค่ะ หน้าที่ 12 Write the name ให้นักเรียนดูรูปภาพและแผ่นป้ายทางขวามือนะคะนำตัวอักษรในแผ่นป้ายมาเรียงเป็นชื่อของตัวละคร ในฝั่งซ้ายมือได้เลยค่ะ แล้วก็เขียนคำตอบเป็นชื่อของตัวละครให้ถูกต้องนะคะ
ค่ะ จบลงไปแล้วสำหรับบทเรียนในวันนี้ อาจจะมีการบ้านเยอะนิดนึง เด็กๆค่อยๆทำไปนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ เสร็จเมื่อไหร่ก็ค่อยๆทยอยส่งคุณครูนะคะ หวังว่าการบ้านที่คุณครูให้ไปในวันนี้ เด็กๆจะทำได้และทำอย่างสุดฝีมือเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอกล่าวคำว่า Goodbye everyone ลาไปก่อนค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย